And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ ช่วงนี้เราพาทุกคนมาชมคลิปการแข่งขัน bomzaghi4 Champion League หรือ บี ซี แอล กันต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าเราก็อยากจะจัดการแข่งขันแข่งจบซีซั่นอีกหนึ่งซีซั่นนะครับ ให้จบก่อนที่จะอัปเดต สองพันยี่สิบหก เพราะฉะนั้นคลิปนี้มาดูซีซั่น สองร้อยสี่สิบ นะครับ ทิ้งท้ายทิ้งทวนครับ ฟรีสไตล์ไม่มีเงื่อนไขใดๆในการจัดทีมครับ รอบรองชนะเลิศสายบนครับ ระหว่างคุณซันพบคุณหมีไปดูกันเลย
สวัสดีครับ ผมซัน มาจากคลับสี่กุมาร ฝากเชียร์ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมหมี GxM ฝากเชียร์ด้วยนะครับ
ในคลิปที่แล้วซีซั่นล่าสุด สองร้อยสามสิบเก้า คุณซันเพิ่งจะเข้าไปชิงชนะเลิศแต่ว่าก็แพ้ในนัดชิงกับคุณจอมไปนะครับ ส่วนฝั่งของคุณหมีเนี่ยนี่เป็นการลงแข่ง บี ซี แอล ครั้งที่สามเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็เข้ามาถึงรอบรองชนะเลิศผลงานที่ดีที่สุดนะครับผมมาดู line up กันก่อนนะครับซีซั่นนี้ฟรีสไตล์จัดทีมแบบไหนก็ได้นะครับผม <laughs> ใช้แผนเดียวกันเลยจากซีซั่นที่แล้วนะครับแต่ว่าซีซั่นที่แล้วเนี่ย full color ทีมชาติซีซั่นนี้เป็นฟรีสไตล์นะครับสำหรับคุณซันนะครับห้า สอง หนึ่ง สอง นะครับประตูเป็นปีเตอร์ชไมเคิลเซนเตอร์สามคนเวอร์จิลฟันไดลิลิยงตูลามและเปาโลมารินีนะครับแบ็กซ้ายนูโน่เมนเดสแบ็กขวาฟิลิปลามกลางรับปาติกเวล่าครับ ซี เอ็ม เอฟ คาเลนซีดอฟกลางรุกมิเชลปาตินีคู่หน้าเป็นลุกุลิตกับคิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับอ่ะส่วนฝั่งของคุณหมีนะครับผม สี่ สอง หนึ่ง สาม นะครับประตูเป็นปีเตอร์ชไมเคิลคู่เซนเตอร์เปาโลมารินีกับเวอร์จิลฟันไดครับแบ็กซ้ายฟิลิปลามแบ็กขวาลิลิยงตุลามครับกลางรับเป็นแฟรงค์ไลการ์ดนะครับ ซี เอ็ม เอฟ คาเลนซีดอฟกลางรุกเวลเดดเวดนะครับสามประสานหน้ามีใครยืนแอบอยู่ข้างหลังหรือเปล่าครับผมสองคนข้างหน้าได้ยืนบังมิดเลยฮะเกเรตเบลกับคาวไฮลูมินิเก้ส่วนข้างหลังเห็นจมูกโด่งๆนั่นคือลุดกุลิตนั่นเองนะครับผมแน่นอนฮะซีซั่นนี้จัดเต็มไปเลยทีเดียวเชียวนะครับจัดทีมแบบไหนก็ได้ ไอ ดี ใครมีตัวตึงๆก็จัดมาตึงๆไปเลยนะครับผมนี่อย่างที่บอกไปอาจจะเป็นซีซั่นสุดท้ายของภาค สองพันยี่สิบห้า นะครับผมเราก็อยากจะให้จบกันไปในภาคนี้นะครับจะได้ไม่มีค้างคาครับเอาละครับเกมเริ่มครับคุณซันเคลียร์ก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวานะครับมากับชุดน้ำเงินดำโมเดลของอินเตอร์มิลานครับส่วนฝั่งคุณหมีนะครับบุกจากขวาไปซ้ายนะครับมากับชุดขาวครับโมเดลของสโมสรวิกตอเรีย บี เอ นะครับผมเป็นสโมสรในลีกบราซิลนะครับคุณซันเพิ่งจะเข้าไปชิงชนะเลิศกับคุณจอมในคลิปที่แล้วในซีซั่น สองร้อยสามสิบเก้า มาหมาดๆแต่ก็แพ้ไปนะครับส่วนฝั่งคุณหมีเนี่ยนี่เป็นการปรากฏตัวในคลิปการแข่งขัน บี ซี แอล ครั้งแรกเลยนะครับคู่นี้ก็น่าจะเป็นการเจอกันครั้งแรกด้วยนะครับซีซั่นที่แล้วนี่คุณซันมีตัวเก็บบอลอย่างชิลูนะครับแต่ว่าซีซั่นนี้ฟรีสไตล์เนี่ยใช้กุลิตตัวเก็บบอลนะครับจังหวะบอลสู้กันกลางสนามครับฟันไร้ขึ้นมาครึ่งสนามแต่ยังมีซีดอฟช่วยครับอาบอลเข้าทางของคุณหมีครับมาเน็ตเวทจะให้ที่กุลิตไม่ได้ line up ของคุณหมีเนี่ยกองหน้าสามคนยืนชิดติดกันเลยนะครับแต่ว่ายืนจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้ติดกันขนาดนั้นนะดูจังหวะการยืนนะครับมาเน็ตเวทไม่ถึงนะติดตุลามเอาไปติดพวกเดียวกันเองโอ้โหฟิลิปลามติดเครื่องมาจากไหนไม่รู้ครับฟิลิปลามของคุณหมีได้ยืนแบ็กซ้ายฟิลิปลามของคุณซันเนี่ยยืนแบ็กขวาเพราะฉะนั้นเจอกันนะครับไปทางซ้ายครับนูโน่เมนเดสเมนเดสนี่อยู่ในแพ็คของ โรนัลโดปัจจุบันนี้นะครับเมนเดสยังตามไปเก็บได้อยู่ครับ มี skill Acceleration Burst นะครับเมนเดสร่างนี้เนี่ยไปเส้นหลังเปิดซ้ายลูกนี้โขกเต็มๆเลยเต็มกดไม่เข้ากรอบครับกุลิต อ๋อ นี่ แวบมาถึงชิลูเลยครับจังหวะแบบนี้ครึก ที่พูดถึงชิลูเพราะว่าซีซั่นที่แล้วคุณซานใช้ชิลูเป็นตัวหลักในในการเก็บบอลนะครับ ได้ทักทายไปก่อนหนึ่งจังหวะครับหนึ่งดอกฮะก็ยังไม่เป็นประตูครับกุลิตฝั่งนี้ก็มีนะครับเก็บได้เหมือนกันครับซีดอฟ ยกมาทางซ้ายให้เน็ตเวดบอลมันลอยนานเหลือเกินครับกะจะโอ้ย บอลก็ไม่ได้ถอยมโดน แต่อัดทองจุกไป เสียบอลเสียทุ่มอีก ไม่เป็นไรในเกมไม่เจ็บหรอก เป็นทุ่มของคุณซันครับ ไปที่ตุลามโอ้ยอีกแล้ว ตัดกำลังนี่นา ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ ออกบอลไวๆครับ ซีดอฟปาตินี่ตวัด โยนมาที่ตุลามคืนซีดอฟถึงด้วยครับเบลตวัดให้ที่กุลิตโอกาสแบบนี้ จะหักมาที่ลูมินิเก้ไปติดครับ นี่ตัวสุดท้ายห้อยอยู่ครับฉลับแล้วเข้าทางของชไมเคิลไปเลย บุกมาเรื่อยๆครับคุณหมีกะจะเอาประตูแรกให้ได้ก่อนโอ้โหวิ่งยกไม้ยกมือขอบอลได้ดีมากครับกุลิตแต่ว่าสุดท้ายมีมารินี่ก็ขวางอยู่เหมือนกัน มูโนเมนเดสครับพาบอลแล้วยัดมาที่เอ็มบัปเป้ ปาตินี่จะคืนที่เมนเดสฉลับ ออกข้างไปครับ มูโนเมนเดสเนี่ยสามารถยืนสูงได้นะยืนเป็นมิดฟิลด์ฝั่งซ้ายหรือยืนปีกสูงก็ได้นะครับ รีวิวไปแล้วนะครับตัวแพ็คล่าสุดเลย อ้าวกลายไปลูกทุ่มของคุณหมีไปครับ โยนบอมมาข้างในใครเก็บได้ครับแฟรงค์ไลกาดให้ไปข้างหน้าเบลย้อนมาที่ไลกาดยังเจาะไม่ได้ครับเซนเตอร์สามคนนะฮะอย่าลืมนะครับแนวรับของคุณซันเอ็มบัปเป้จะดึงจะโยกมาทางขวาไม่ถึงครับโดนดักกลับมาเบลตวัดต่อก็ไม่ได้ครับติดฮะเกมรับยังเหนียวแน่นด้วยกันทั้งคู่นะครับกองหน้ายังไม่ค่อยมีจังหวะได้วิ่งโฉบกันเท่าไหร่นักนะครับโอ้โหพลิกสวยครับเอ็มบัปเป้ให้กูลิตตอกส้นมาซีดอฟดึงย้อนกลับมาให้เวล่ายกได้ไหมไม่ได้ครับไปทำชิงบอลเร็วก่อนโอ้ยงัดลูกนี้กูลิตเข้าไปด้วยนะล้ำหน้าไปแล้วครับแหมเพลงนี้ของคุณซันทำได้ดีครับ จังหวะทำชิ่งบอลเร็วหน้ากรอบเขตโทษบอลสั้นๆบอลเร็วๆทำชิ่งเนี่ย คือคิดไปล่วงหน้าแล้วนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยกูลิตแลบไปจะจ่ายกูลิตจังหวะต่อบอลเร็วๆแบบนี้บางทีเราคิดไปล่วงหน้า สองสาม จังหวะแล้วนะครับแต่ว่าบางทีมันก็ไม่เป็นใจนะ ช้าไปไวไปก็ไม่ดีนะครับต้องพอดีเป๊ะๆเลยครับ ไปเข้าสกัดเสียฟาวไปครับตุลาม ปาตินี่ตำนาน ฝรั่งเศสเหมือนกันครับ ปาตินี่กับ เบคเคนบาวเออร์เนี่ยคล้ายๆกันนะทรงผมก็คล้ายๆกันนะดูในเกมนะโมเดลในเกมคล้ายๆกัน เมนเดสตวัดเสียบอลไปครับซีดอฟดักได้อ่ะเน็ตเวทพาบอลขึ้นมา แล้ววางให้ที่ลูมินิเก้ปล่อยบอลตกต้องออกมาชไมเคิล เรียกออกมานิดนึงนะครับ ไม่งั้นนี่อาจจะได้หลุดนะครับลูมินิเก้ มีโอกาสได้วิ่งเลยครับแต่ว่าวิ่งก็ยังไม่หลุด มาทางซ้ายฟิลิปลามเบิ้ลไปข้างในติดมาลดินี่มาซีดอฟ ปั่นใหม่ครับเบลชิงใหม่ครับกุลิตไปแล้วแลกไปแล้วแต่ว่าฟันไดก็วิ่งบังอยู่นะครับ คนที่เล่นเกมรับก็พยายามวิ่งบังจังหวะทำชิ่งจังหวะแทงจังหวะช่องเพื่อไม่ให้ฝั่งตรงข้ามนี่ได้แทงได้หลุดง่ายๆนะครับอย่างน้อยเนี่ยถึงสกัดไม่ได้ก็ ทำลายจังหวะปิดช่องไม่ให้เปิดได้ง่ายๆนะครับลูมินิเก้ตวัดต่อกุลิตบังเหลี่ยมแล้วจิ้มต่อที่เบลไม่ถึงครับ โอกาสหนึ่งหนึ่งจะจะของคุณหมีก็พยายาม หาอยู่เรื่อยๆนะครับผมจะมาได้หรือยังครับลูมินิเก้พลิกเข้าในแล้วจะยกก็ไปติดตุลามเคลียร์ออกมาก่อนแล้วบอลยังเข้าทางกุลิตแล้วที่ซีดอฟ มันบอลติดเท้าแล้วปั่นไม่ออก บอลไม่มุดเข้าในครับ ดูฮะ ตัวเองก็กระโดด โฉบบอลมาด้วยขโมยมาด้วยนะครับแล้วก็ฝากไว้ที่กุลิตก่อนที่จะไปรับบอลแล้วก็ปั่นด้วยซ้ายลูกนี้ คาเดนซีดอฟร่างนี้เนี่ยว่ากันว่า เป็น box to box ที่ดีที่สุดเลยนะฮะ หลายคนก็ว่าอย่างนั้นนะครับแต่ว่าน่าเสียดายที่ตอนนี้เนี่ยเรามีอาจจะมี เวลาไม่มาก
There will be one minute added time.
พอที่จะจัดอันดับนักเตะได้นะครับถ้าถ้าแบบเปิดโหวตนะเว้นแต่จะจัดตามอำเภอใจผมอะ <laughs> ตามโอ้ยตามช่องมาสวยๆมาแล้วเหลี่ยมยังดีครับฟันได เกมรับเหนียวมากครับทั้งคู่จะว่าไปบางคนอาจจะมองว่าครึ่งแรกนี่ดูจืดๆดูตึงๆเจาะไม่ได้เล่นเกมรุกไม่ดีจริงๆคุณดูที่การบังคับเกมรับของทั้งคู่นะครับการบังคับกองหลังกองกลางเพื่อไปปิดช่องนะครับไม่ให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยได้แทงได้ง่ายๆอ่ะนะครับมาชมเกมในครึ่งหลังกันต่อนะครับดูเหมือนว่าจะไม่มีการเปลี่ยนตัวสำรองเลยครับวัยรุ่น ย้อนมาที่กุลิตครับโอกาสของคุณหมีก่อนเลยไม่ได้ครับมีตัววิ่งตามไปแล้วเคลียร์ออกไปข้างหน้า ดูทรงแล้วเนี่ยประตูแรกของใครคนนั้นน่าจะได้เปรียบเลยครับ ไปนะครับเน็ตเวทให้มาที่ลูมินิเก้ได้อยู่ครับแล้ว ถึงบอลด้วยแต่ว่าตวัดต่อไม่ถึงกุลิต เอาละครับได้ส่วนบ้างแล้วครับคุณซันบอลอยู่ที่นูนเมนเดสเมนเดสจ่ายไม่ได้ครับ หลังก็เหนียวซะเหลือเกินฮะจ่ายไปติดกองหลังหมดเลยตั้งสวยครับเน็ตเวทไปแล้วครับมาฟิลิปลามเติมมาติดลามลามใครตัวจริงตัวปลอมครับ <laughs> เอาบอลของคุณซันได้ไหมไม่ได้ครับมาดินี่โฉบได้โอ้โหเดี๋ยวต้องมีสถิติขึ้นมานะครับว่ากองหลังเข้าสกัดบอลได้กี่ครั้งกี่ครั้งนะ สถิติมันจะมีบอกนะส่งบอลสำเร็จกี่ครั้งเนี่ยบางทีเราไม่ได้สนใจนะช่วงท้ายเกม เนี่ยมาดินี่ตั้ง marking หรือเปล่าครับประกบเบลเบลเล่นไม่ออกเลยฮะเมนเดส speed ไปแล้วหยุดไม่อยู่ กินเหลี่ยมฟาวไปนิดนึงครับ นูโน่เมนเดส โดนตุลามเดี๋ยว ดูสถิติตอนท้ายนะครับ เข้าสกัดบอลกันเยอะมากครับคู่นี้ แต่ประตูยังไม่มีครับกองหน้านี่ตอนนี้รอบอลอยู่นะตอนนี้ <laughs> รอจังหวะรอโอกาสอยู่นะครับลามย้อนมาซีดอฟโอ้ยโดนจิ้มอีกแล้วเนี่ยครับ สกัดบอลได้กันถี่มากนะครับซีดอฟจิ้มซีดอฟครับ ผลลัพธ์จะเป็นอะไรฮะซีดอฟบวกซีดอฟ <laughs> เออนี่ เสียหลักไปเลยเกมรับดีนะร่างนี้ซีดอฟ รับได้ลุกดี เอาฟรีคิกครับ เจาะ open play ไม่ได้จังหวะฟรีคิกเป็นยังไงเล่นลูกสั้นซีดอฟตวัดไม่ได้โดนซีดอฟฝั่งนี้ <laughs> โนเนียโนเนียเมเนสให้ต่อก็เตะทิ้งไปก่อนครับเพื่อความปลอดภัยโอ้โห แน่นกันเหลือเกินนะเกมรับ ยังบุกต่อครับคุณซันมาให้ที่ปาตินี่ไม่ได้ย้อนมาก่อนเมนเดสตั้งป้อมนานไปหน่อยครับโดนตูราม tackle บอลออกไปได้ สกัดกันเยอะมากอยากเห็นสถิติแล้วครับตอนนี้นูโน่เมนเดสจี้ไปแล้วเปิดไม่ถึงกูลิตบอลเข้าทางซีดอฟไม่ยิงด้วยบัปเป้โอ้โหไม่ได้ แม่ระวังบิสด้วย
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
นะ บัปเป้บิสนี่ อันตรายครับอ้าวระวังโดนโฉบครับเบล เบลรอโฉบรอวิ่งอยู่แล้วครับกองหลังอย่าพลาดเชียวนะ จุดพุมาก็เก็บได้หมดครับกองหลังเน็ตเวทโอ้ย ลงพื้นอันตรายนะถ้าเป็นชีวิตจริงเนี่ยซีดอฟฝั่งนี้ ฝั่งคุณซันครับมาโอ้ยไปต่อตั้งใจหรือไงไม่รู้ครับปาตินี่จับบอลไม่อยู่วิ่งตาม ผัดกันบุกไปบุกมานะครับสองฝั่ง อาจจะมีหงุดหงิดมีอะไรบ้างผมว่ามันต้องมีบ้างนะ อารมณ์ร่วมนะ <laughs> เจาะไม่เข้าไล่ไม่ทันโดนจิ้มตลอด แต่ว่าการแข่งขันก็คือการแข่งขันครับต้องแก้สถานการณ์กันไป จังหวะต่อจังหวะครับจิ้มไปครับกุลิตให้มาที่ไม่ถึงไหมถึงไหมจะคืน คนดูเนี่ยอาจจะหงุดหงิดนะทำไมไม่เป็นแบบนู้นทำไมไม่เล่นแบบนี้ทำไมไม่ส่งไม่ทำไมไม่จ่ายทำไมไม่ยิงนะหลายคนเล่นมันเป็นสัญชาตญาณไปแล้วนะครับจังหวะที่เคยทำได้ก็มั่นใจในการเล่นแบบนั้นนะครับ โอ้ยโดนเตะอัด <laughs> อดแต่แข่ง บี ซี แอล มาในรอบรองชนะเลิศนี่นานแล้วที่เราไม่ได้เห็นผลศูนย์ศูนย์นะครับไม่รู้ว่าคู่นี้จะเป็นคู่แรกที่ศูนย์ศูนย์หรือจังหวะยิงก็ติดเซฟชไมเคิลครับบอลติดตัวยิงไม่ค่อยได้น้ำหนักเท่าไหร่ครับออกมุมไม่ได้แล้วที่สำคัญล้ำหน้าไปด้วยนะครับ ลูกยิงของเอ็มบัปเป้ฮะ บี ซี แอล ในรอบรองชนะเลิศนี่เราไม่ได้เห็นสกอร์ศูนย์ศูนย์มานานมากแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าคู่นี้จะเป็นยังไงนะครับอ่ะได้เวลาเป็นสมควรครับเปลี่ยนตัวสำรอง ตัวสดๆลงมานิดนึงฮะ เอ๊ะเปลี่ยนตัวเดียวครับฝั่งของคุณหมี เลาตาโรมาติเนสลงมา ถอดลูมินิเก้ออกไปเลยครับ เบลกับคูลิตยังอยู่นะฮะ กองกลางไม่ถอดเลยครับ แต่ต้องดูฝั่งคุณซันครับคุณซันนี่ในการแก้เกมนี่มักจะเอาตัว
Substitution for Inter,
กองหน้าเร็วๆลงมานะครับแล้วก็
number twenty,
ใช้จังหวะบอลยาวมากกว่าการต่อบอลกลางสนาม
Gullit. Number seven,
ก็จะไปต่อชิ่งหน้ากรอบเขตโทษมากกว่านะครับ
Platini. Number twenty-two,
แต่กลางสนามนี่จะเน้นบอลยาว
Mbappe. Coming on the field,
เอาสวยมากครับคูลิตไปปั๊มฟันได้มาได้แล้วให้มาติเนส
number eleven, number thirteen,
มาถึงก็ ทำเสียจังหวะไปเลย <laughs> มาติเนส
Johan Cruyff. Number six,
เน็ตเวท ให้มาที่กูลิต
Owen.
จี้ใส่ที่เบลแล้วพลิกไม่ได้ติดเมาดินี่แล้วฉลับเมนเดสเตะอัดอีกที
Substitution.
โอ้โห มันกุกกิกกุกกิกยังไงไม่รู้เนาะ <laughs> จังหวะจังหวะมันโดนสกัดโดนจิ้มจิ้มไม่ค่อยลื่นไหลเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวดูสถิติหลังเกมนะครับอ้าวเบลมาสวยเบลฝั่งนี้ก็มีโอ้โหติดมือขวาเมาดีนี่ว่าบิสไอ้บิสไม่มีอย่าลืมไปนะเบลบิสไม่มีเบลล่างไหนเลยดูไม่ทันเหมือนกันนะครับมาโยฮันครับครับยังไงให้เบลอีกทีนึงแต่บอลทันซัดซ้ายเอาจะได้ การ์เรตเบลครับอันนี้ล่างไหนล่าง epic อ๋อล่าง big time ครับ โอ้ย ฮีโร่เลยครับลงมา แกเรตเบลครับ มีโอกาสสองครั้งนะครับครั้งแรกนี่ยิงแบบขูดดินนิดนึงนะครับ <laughs> แป๊กๆแล้วก็ติดมือของชไมเคิลนะครับแต่ดอกสองนี่ บอลมาย้ำที่เขาอีกทีนึงนะครับจากซ้ายมาตรงกลางแล้วมาขวาครับเบล ไม่ต้องปั่นแบบโด่งนะครับปั่นเลียดๆนะครับ ค่อยๆ หลอย <laughs> หลอยยอดหญ้าเข้าประตูไป อ่าหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับไม่ใช่สกอร์ศูนย์ศูนย์แล้วครับคู่นี้ มีประตูแรกแล้วครับเป็นฝั่งของคุณซันครับที่ได้ และที่สำคัญเป็นการได้ประตูในช่วง late game ด้วยนะครับ ฝั่งคุณหมีนี่ ตอนแรกส่งมาร์ติเนสลงมาคนเดียวตอนนี้นี่ต้องส่งเชฟเชงโก้ลงมานะครับ แล้วก็มีซอนฮึงมินบิสเคอร์เลอร์ เอามาปั่นบิสด้วยนะครับส่วนกุลิตนี่ขยับขึ้นหน้าหน่อยๆ ไม่แน่ใจว่าคุณซันจะ เช่ารถบัสมาจอดหรือเปล่าไม่แน่ใจครับช่วง late game แบบนี้อ่ะยังไงนะครับเชฟเชงโก้ปั๊มมาไม่ได้บอลของคุณซันครับ เบลเบลไม่ถึงโอเว่นครับโอเว่นลงมานะครับของหน้าของคุณซันตัวจี๊ดตัวเร็วๆลงมาเมาดีนี่นี่กองหลังขึ้นมาครึ่งสนามแล้วนะครับดันขึ้นมาแต่ว่าก็ยังดันหนึ่งขีดอยู่นะครับเพราะว่าเผื่อหลุดด้วยนะ เอาเมนเดส ถ้าดันสองขีดเนี่ยเซนเตอร์มันจะขึ้นมาขวางกองหน้าบางคนไม่ชอบนะครับ บอลของคุณซันครับโดนดักอีกแล้วครับกลางสนามอยากเห็นสถิติหลังเกมจังเลยครับเข้าสกัดบอลกันเยอะมากครับกุลิตให้มาที่เชฟเชงโก้ย้อนไปที่กุลิตกุลิตให้อีกทีหนึ่งไม่ได้ครับติดเวียร่าโยนครับอ่ะละต้องไม่เสียประตูที่สองด้วยนะครับขออีกสักเพหนึ่งอ้าวเอาบอลกลับคืนมาได้แล้วครับเน็ตเวทให้มาตามช่องมาร์ติเนส ไม่ได้ครับติดเซฟอ้าวบอลยังไม่ออกเชฟเชงโก้เชว่าแล้วจะปั่นก้อยเข้าไปฉลับแล้วบอลเข้าทางคุณซันแล้วครับซีดอฟเตะอัดไปเอาอีกสักเฮือกหนึ่งครับ คุณหมีโยนพวกเขาใส่แล้วโอ้โหตั้งมาสวยแล้วติดบล็อกอีก ยังได้อยู่ครับกุลิตชงให้เพื่อนอย่างเดียวแล้วกุลิตไม่ยิง <laughs> เพื่อนก็ทำเสียจังหวะไปจบเกมครับโอ้โห ดูสถิติครับ interception นะครับเข้าสกัดบอลคุณซันนี่สามสิบครั้งนะฮะคุณหมียี่สิบสองครั้งนะครับ กองหลังกองกลางตัวตัดบอลนี่เป็นพระเอกเลยนะครับคู่นี้ นึกว่าจะได้เห็นการต่อเวลาพิเศษครับก็จบลงที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเป็นประตูชัยของคุณซันครับเฉือนเอาชนะคุณหมีไปได้แล้วก็ผ่านทะลุเข้าไปรอชิงชนะเลิศนะครับเดี๋ยวรอคู่รอบรองสายล่างนะครับใครจะเข้ามาชิงนะครับติดตามรับชมในคลิป บี ซี แอล ต่อไปนะครับเห็นครับใครยังไม่กดติดตามช่อง bomzaghi4 บอมสกี้รีวิวครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ